นกมากินเชอรี่ยายเจิมที่เบิดเครื่องต้นแล้วค่ะ ยายเจิมก็มีวิธีเฮ็ด ก็เลยมีที่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดค่อยสิบ่มากิน ก็เอาถุงมาลองดู เอาถุงมาปิวๆจั่งซี้นะคะ หาเที่ยมันสิย้านแล้วก็บ่มากิน เมื่อวานนี้ก็ยังบ่ทันกินเบิดเลยค่ะ มื้อนี้กินเบิดติดเครื่องต้นแล้วทุกคน แดงๆอยู่เทิงพุ่นแหม เบิ่งดู โอ้ย สิเหลือบ่เนี่ย เอาลองเบิ่ง หาเที่ยได้ผล ยายเจิมนั่งอยู่เทิงหน้าต่างเหลียวมานี่อั่น โอ้ย มันมากินเบิดแล้วค่ะ พุ้นน่ะ ของเขากินของเขามักเนาะ ว่าล่ะ เขาก็ต้องกินล่ะค่ะ นึกเมื่อวานนี้ก็ยังเหลืออยู่ว่ะ ยายเจิมว่าสิเก็บเบิดหรือบ่เก็บนั่นแหม เหลือเอาไว้ให้ทุกคนดูว่าลูกสีดำมันจะเป็นยังไงอะนะ มันก็เลยจะเหลือบ่เนี่ย โอ้ย ดู กินหมดแล้วค่ะ ลองเบิ่งว่าจะเหลือบ่เหลือ หาเที่ยได้ผลก็เอาถุงมาปิวๆ อย่าเด้อเชอรี่เด้อ พุ่น มันเทิงพุ่น แดงๆ แท้ค่ะทุกคน หาเที่ยเป็นย้านไม่ต้องมาใกล้นะคะ <laughs> จะได้กิน ลูกสีดำ อาหารเช้ายายเจิมมื้อนี้ค่ะ มีขนมปังแฮม กับผัก อันนี้ก็จะเป็นอิหยังก็ กล้วยอะโวคาโด นี่ค่ะ บลูเบอร์รี่ กับสตรอเบอรี่ใส่ปนกัน ยายเจิมก็จะใส่นม สตรอเบอรี่ มันสิหลายไปบ่ บ่หลายดอก ใส่เบิดโลดนะ เทลงไปเลย ไว้นี่ก่อน ใส่นมลงไปค่ะ ใส่นมไผมักน้อยก็ใส่น้อยผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายค่ะนม มาค่ะมากินนำกัน พระเอกเราก็กินด้วยกันค่ะ พระเอกเราคือกินง่ายแต่ให้ทุกคนเบิ่ง เราบ่ใส่จานเลยค่ะทุกคนพระเอกนี่แหละค่ะฝรั่งเพิ่นกินง่ายๆแบบสไตล์ของเพิ่นนี่ล่ะ จานเจินเพิ่นก็บ่ใส่ ยายเจิมสิเอาใส่แล้วก็กินของเราจั่งซี้ล่ะค่ะ แต่ตอนเช้าก็กินไผกินมันกินข้าวยามแลงน่ะนำกัน ไม่เป็นไร พระเอกก็คอยอยู่ค่ะ รอหมออยู่นี่ล่ะบ่เรียกตัวจักเทื่อหมอก็ได้ มาค่ะมากินนำยายเจิม สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน มากินอาหารเช้านำยายเจิมเด้อค่ะมื้อนี้ ยายเจิมพากินอาหารเช้าค่ะ นี่ค่ะ ใส่นมแล้วบลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่ยายเจิมใส่นำกัน อร่อยค่ะ อาหารเช้ายายเจิมก็ กินหลายแบบอยู่ดอกค่ะ จั่งซี้ก็บ่ค่อยกินดอกแฮมอิหยังเดียวบ่ค่อยกินสิกินเป็นข้าวโอ๊ก ข้าวโอ๊กอิหยัง กินเป็นแบบว่าข้าวโอ๊กใส่ผลไม้จั่งซี้อะค่ะ แซ่บค่ะ ดอกไม้ให้ทุกคนเบิ่งนำ อาหารเช้าพระเอก Äta frukost breakfast เจิมใส่มือเลยค่ะ ใส่มือจั่งซี้ไปเลยบ่ต้องใส่พิถีพิถันใส่มีดดอกค่ะ นี่ใส่อย่างนี้ ใส่ผัก เดี๋ยวเจิมก็ใส่ผักหลายกว่านี้อยู่ถ้ากินบ่ถ่ายวิดีโอล่ะ ใส่นี่หลายมันสิหลมปากตัวเนี้ย มันจะคาปาก จะเป็นแฮมแฮมมันเป็นซาลามี่ค่ะ แล้วแต่คนมักอะนะคะทุกคน ตามด้วยผลไม้ค่ะ กล้วย อะโวคาโด อร่อยกับมันๆ เอากินอิ่มแล้วก็มาคุยกันจักหน่อยค่ะทุกคน โอ้ย สิว่าจั่งใดเนาะ เจอเพียงสิว่าจั่งใดว่าติ บ่เป็นหยังดอกค่ะ บ่มีแนวว่าดอก พระเอกนั่นบ่ อยากสิเว้าให้ทุกคนฟังกะ รอเหมือนเดิมค่ะ หมอยังไม่เรียก หมอก็ยังไม่เรียกนัดคิว พระเอกก็รอคือเก่า อาการก็สิเป็นจั่งใดทุกคนก็เป็นห่วง อาการก็คงที่ค่ะ ก็ยังให้ชาขาชาแขน อันหัวข้างซ้ายคือเก่า แต่ก็ต้องรอนะคะ ขอบคุณทุกคนหลายๆที่ได้แนะนำแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายเจิมกับอันพระเอกนะคะ ขอให้เลาหายบ่เป็นอิหยัง เฮากินข้าวเช้าคุยกับทุกคน มาเว้าเรื่องราวอันพระเอกให้ทุกคนฟังนำ พระเอก <laughs> เลาก็กินอยู่นี่ล่ะค่ะ เลาก็กินของเลา แต่เลาก็บ่ออกกล้องดอก บ่เป็นหยังดอก เลาอาการก็ หน้าตาก็ซึมเศร้าอยู่นั่นนะค่ะทุกคน คนป่วยเนาะ แต่ยายเจิมก็ป่วย ยายเจิมก็ได้เฮ็ดคลิป ก็เลยมาวางเว้าเฮ็ดคลิปคือกันแหละ แต่ว่ายายเจิมนี่ก็โอ้ย หลังกล้องก็อ้อยหลอยกันล่ะค่ะทุกคน แต่ก็อยากให้ทุกคนมาเบิ่งแบบมีความสุข ยายเจิมก็สิมาเว้าแต่เรื่องป่วยหลายก็ มันเป็นทุกคนก็ต้องเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ อันนี้ไปเก็บบลูเบอร์รี่ก็ยังบ่ทันได้เว้าเรื่องป่วยโค้งมาบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เห็นไหมก็ยังบ่ทันได้สุกดอกค่ะ แต่ยายเจิมก็เก็บอยู่ข้างบ้านเด้อนี่อันนี้เก็บอยู่ข้างบ้านเพราะว่าไปเก็บมือพระเอกพาไปเก็บนั่นหน่วยมันบ่ใหญ่ข้างบ้านใหญ่ก่อนยายเจิมไปเก็บเอามือไปเก็บเอาค่ะ เดี๋ยวไอ้สิพาทุกคนไปเก็บให้เบิ่งใส่มือหรือใส่หน้าตักข้างบ้านเนาะค่ะ เอาแค่นี้นะคะทุกคน อันยายเจิมไอ้ก็ขอบคุณทุกคนคือเก่าล่ะค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สุขภาพมาก่อนค่ะยายเจิมจะอวยพรแต่มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเพราะยายเจิมเป็นคนสุขภาพไม่แข็งแรงก็อยากให้ทุกคนแข็งแรงพบกันใหม่คลิปหน้าได้ค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. I have very nice breakfast. Very, very, very delicious for me. Every day I eat everything very delicious. <laughs> I like smile. Hope you enjoy my video. Have a nice day. See you next video. Bye bye. Very, very, very beautiful flowers. ดอกไม้สวยๆไปฝากทุกคนค่ะ ให้เจอมาอยู่สีนะคะทุกคน เสียงพระเอกนั่งปองปองแปงแปงกินสตรอเบอรี่ใส่นมบ๊ายบายค่ะ จบคลิปกับบอจบจักเทียเว้าอยู่นี่ให้เจิมสไตล์ใหม่